โยสวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม One Piece Fighting Path นะเป็นเกมแนว One Piece ต่อสู้ผจญภัยนะครับ เปิดเล่นทั้ง iOS Android Computer PC วิธีการโหลดวิธีการสมัครอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะ มันจะมีแบบว่าแนวแบบผจญภัยตามเนื้อเรื่องนะครับ ตามเกาะนะ ตัวนี้ไม่ต้องต่อ VPN นะท่านผู้ชมนะก็เล่นได้ นะฮะแล้วก็จะเป็นภาษาจีนด้วยมันก็จะมีแปลภาษาอยู่เป็นภาษาไทยนะ แล้วก็ถ้าไปแบบ PVP เนี่ยต้องใช้VPN UU Booster นะท่านผู้ชมนะนี่พี่รับเติมอยู่นะครับ VPN นะครับเป็นแบบไว้เล่นเซิร์ฟจีน ping ก็จะประมาณ60 ถึง 100 นะท่านผู้ชมนะ ส่วนใครอยากเติมเกมไปเติมได้ที่ Richman Shop เลยนะครับ มาเดี๋ยวเราจะมาเล่นเจ้าตัวนี้นะตัวละคร Killer นะท่านผู้ชมนะ Killer หวานเจี๊ยบเหมือนเดิมจ้าคนดูนี่ตัวนี้นะครับ Killer มือสอง ไม่ใช่มือสองไออันดับสองของ โจรสลัดกัปตันคิดนะท่านผู้ชมนะเราจะมาเล่นกันเลยนะครับ อันนี้ในภาควาโนะคุนินะคนดู หวานเจี๊ยบเหมือนเดิมจ้า ไปลุยจ้า บากายารุ ไปเว้ยไปเว้ยโตชีไตตรงเสียโตชีไตตรงเสีย เอาหน่อยเอาหน่อย นี่อุ้ย บากายโร สวยครับโชว์อุ้ยโอ้โห เอ้ย อ้าว เกี่ยวไม่โดนคนดูว่าแต่ฮิก ว่าแต่ฮิก โดนรัวๆเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โห นี่ เอาหน่อยเอาหน่อยสวย โอ้ฟ้าโฟสวย อย่า โคตรโหดโคตรตรึงโคตรอันตรายเอาดิ
Richman Shop จัดกิจกรรม Mid Year แจกสนั่นมันกลางปี แจก Nintendo Switch 2 แค่เติมเกมบนเว็บก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของ แอดไลน์สอบถาม หรือดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลย
มาหน่อยมาหน่อยเว้ยมาหน่อยเว้ย เกี่ยวสวย เอามันนิ่งมันนิ่งคนดูทำไมมันนิ่งวะ มันนิ่งมันนิ่งมันนิ่ง เฮ้ย เรียบร้อยหวานเจี๊ยบเฮ้ยมันมีกัปตันคิดด้วยเหรอวะ มันเป็นกัปตันคิดร่างใหม่หรือว่าร่างเฮ้ยร่างใหม่นะนี่คนดู ว่าแต่เฮก มันสุ่มได้เหรออ้าวไอ้นี่เน็ตรุดคนดูอ้าวหวานเจี๊ยบเลยดิกัปตันกู ใส่กันเอง <laughs> ใส่กับกัปตันกันเองคนดูเอาว่ะดูดิ นี่ตรงชีไตตรงเซ เอ้ยนี่โอ้ บากะนี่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  สวย เกี่ยวสวยว้า มันหลุดไปแม่งเราน่าจะจัดการมันให้เร็วกว่านี้นะคนดูนะ หนวดดำเรามาแล้ว เฮ้ยย่าสวย แบม เฮ้ย เฮ้ยนี่สวยอุ้ยดูดไม่ทันโป๊ะป้าโป๊ะ มาดิมาดิ โดนกัปตันคิดอย่างนั้นเหรอกัปตันคิดเหรอดูดเหรอนี่แน่ <laughs> เรียบร้อยดีครับกัปตันคิดกูไปหวันเลยทีนี้ เวอร์ดาฮิกบรู นี่กัปตันไม่ใช่อันนี้ ฟูจิโทระเหรอ ฟูจิโทระเหรอ ไหวอ้าวกดออกเฉย เอ้าทำไมกดออกทำไมอ่ะเพื่อนกำลังมันเลยกำลังนัวเลยเนี่ย <laughs> โตรตีชายตรงเซโตรตีชายตรงเซว้าวไว้ มาครับมาครับ ไปกันต่อ <coughs> ไปกันต่อรอกันตุยลุยกันต่อ มาเว้ยมาเว้ย ปึ๊บ นี่โดนโจะจ้าโจะ โจะ ดึงเคียวนี่กระแทกสวยโหโคตรโหดคนดู ฮึบ ว่า มาดิมาดิอย่าเมโรอย่าเมโรคุณไซโย
すっかり買い売りだな。
ยูฮู หวานเจี๊ยบเลยอ่ะพี่
どの道消すには
โอ้ย อุ้ย skill แรงไอ้นี่ skill แรงคนดู นี่ skill แรงจัดโจะจ้าโจะจ้าเอาหน่อยดิเอาหน่อยดิ เอาหน่อยดิเอาหน่อยดิ เฮ้ย ย่า นี่ดิ skill เลยสวย ช่วง จับจีบจ้วงแทงจับจีบจ้วงแทง โดน ulti ไปซะนี่นะ คิล่า <laughs> ปกติ killer จะใส่หน้ากากนะ แต่ว่านี่แบบโดนเปิดหน้ากากกันเลยใส่แค่หัวนี่พอ โดนไคโดจับมาเป็นลูกน้องนะคนดู แล้วกัปตันคิดก็ไปติดคุก <laughs> กับลูฟี่นะ เฮ้ยนี่แน่สวยเฮ้ยเรียบร้อยเคเรีย โจะจ้า เปิดไตรเฮกบู นี่ นี่ เอาหน่อยเอาหน่อยเว้ย
また占いか。
โตรตีใจตรงเสียเรียบร้อยเลยครับ อุ้ยโอ้โห นี่ skill ไปก่อนสวย จ้วงเป็นไงล่ะโหดจัด มาดิมาดิ สวยเรียบร้อย
すっかり買い売りだな。
นี่ หวานเจี๊ยบ วิฟันสวนสวย
また占いか。
สวยนี่แน่เอาหน่อยเอาหน่อย skill ที่ถือว่ากว้างอยู่นะคนดูนะ โอ้แม่งใช้ได้ใช้ได้คนดู skill เอาหน่อยเอาหน่อยเฮ้ยนี่แน่ติดเป็นไงล่ะเรียบร้อย มาหน่อยเว้ยมาหน่อยเว้ย เกี่ยวโจ้ นี่ จะแชนตีนะครับคนดูนะเฮ้ยปิ้ว คิรา skill โหดจัด เรียบร้อยเลยครับตรุยไปซา เสีย ตัวตึงโคตรก๊อตคนดู นี่พี่โคกนี่โหดจัดนะเนี่ย แต่แป๊บนึงนะคนดูนะ Fit to screen แป๊บนึงแป๊บนึงคนดู transform fit to screen ที่ปรับอันนี้อยู่ โอเคไปสวยลุยกันต่อ ว่ายสวยรวยกระเช้าหวานเจี๊ยบ โตรตีชัยตรงเสียเฮ้ยรอบนี้น่าจะเจอคนมาคนดูเอาเรื่องจัดเลยฮะฟรี วู้ฮู้ Take it easy bro เอาละมาแล้วเว้ย เฮ้ย
また占い。
นี่อุ้ย นี่เอาสิ เฮ้ยอย่า
近い開運だな。
จับสวยเรียบร้อยอย่างนั้นแหละมาดิ นี่อุ้ยโอ้โหไม่โดนนี่ไงมาคนดูเมื่อกี้นี้ โอ้โหโดนเหลาเลยอย่างนี้เหลายาวๆครับบอกเลย นั่นแหละสวย เธอ โจ๊ะจ้าโจ๊ะ โจ๊ะเฮ้ย
近い開運だな。
สวย นี่ อุ้ยอ้าวโหแทนที่ผมจะฟันติดนะเมื่อกี้นี้ว่าแต่เฮกฟันไม่ติดหรอวะโอ้โหเรียบร้อยเลยครับ โดนเลยครับคนดู โอ้ my god bro นี่เลยครับสวย โป๊ะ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  โป๊ะ อย่าเอ้ยโอ้โหเรียบร้อยเลยอย่างนี้เหงาเลยปล่อยเมาส์เลย <laughs> skill วืดนะท่านผู้ชม บากะ นี่สวยเอาโดนเฉย <laughs> โดนเฉยเลย อะไรไหม อะไรครับพี่ นี่สวยครับ นี่ หยอโบ๊ะบะโบ๊ะโอ้โห สวยเรียบร้อยโดนดูดเคาน์เตอร์ครับพลาดไรหนุ่ม สวย สวยครับ ตัวทีวะน้อง ตัวทีวะน้องโป๊ะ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 สวยอย่างนั้นเลย เฮ้อ เอาดิปุ๊บหนึ่งสองหนึ่งอ้าวกดออก <laughs> อะไรวะพี่โอ้ผมยังไม่ได้แบบเอาจริงเนี่ย เป็นไงล่ะมึงแพ้รัวๆไปสิ หวานเจี๊ยบ โตรชีใจตรงเซโตรชีใจตรงเซ มาเลยครับ อย่าเมโล โกมินกระดาษใส่อยู่
また裏
สวย ตัดติดอยู่ เฮ้ย นี่แน่ติดตัวแดงพอดีเรียบร้อยเลยครับอย่างนี้เรียบร้อยเลยครับยาวๆว่าแต่เฮกบร เฮ้ยเรียบร้อย โจ สวยปั่นเลยครับนี่ เกียวคู่ฉายายมทูตคิลเลอร์ นี่เป็นไงล่ะ จ้วงโอ้ยโอ้โหผมกำลังจะกดแบบการ skill ติดตัวแดง นี่แน่การ skill ติดตัวแดงสวย เรียบร้อยครับโอ้โหดจัด คิลเลอร์เราถือว่าโหดอยู่ในเล่นเนี่ยเป็นตัวที่โหดอยู่นะครับ อย่า สวยครับโดนนี่อย่างนี้เหลา อย่า ฮึบ นี่แน่กระแทกหนึ่งที สวย เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย
どこから切り捨てるべきか。
จ้วง อุ้ยเนี่ย skill ผมมืด สวย นี่ เฮ้ย เฮ้ยอ่ะนี่แน่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเจอ skill หลบครับติดตัวแดงพอดีเลยฮะ
深い開運だな。
หวานเจี๊ยบ ปึ๊บสวย
今
นี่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 ระยะไกลไปก่อน เออ สวย เอ้ย นี่ อุ้ย เอ้ยอ่ะ
買い物だな。
แปมปึ๊บ นี่
どこから切り捨てるべきか。
โป๊ะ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  เฮ้ย โดนผลความเจ็บปวดมัน
買い物だな。
เอาหน่อยเอาหน่อย สวยเรียบร้อยเลยครับ ปั๊บ เกี่ยวแบมโดนอันตีนี่แน่ คิรา ปิ้ว ฮ่า โหดจัดคนดู โชว์ดี โคตรรอโคตรเท่ ยังไงคนดู ฮ่าคิลเลอร์ถือว่าโหดนะคนดูว่าผมชนะหลายรอบมากเลยเนี่ย ชนะหลายรอบจัด ปึ๊บ โอเคเดี๋ยวผมรับของก่อนนะครับ ไอ้มันไปเล่นภารกิจอะไรวะอ๋อไปต่อสู้นี่ว่า หวานเจี๊ยบ ปึ๊บ นี่ไปเล่นแบบแนวเนื้อเรื่องได้นะครับคนดูเกมนี้ เรียบร้อย นี่ผมมาทำภารกิจรายวันเฉยเอ้ยมานั่นภารกิจรายวันเดี๋ยวผมไป เล่นตัวละครก่อนนะครับ ต้องเอาตัวละครไปเก็บ ไปเก็บลุยไปเนี่ยไปเล่นเก็บ ไหนว่าคิลเลอร์โอเคคิลเลอร์อยู่นี่ แล้วมันเหลือกี่ตัวที่ผมยังไม่ได้เล่น อ๋อพวกนี้เล่นไปหมดแล้วพวก5ดาวนะครับชม โอเคคิลเลอร์ผมไปลุย ก่อนที่มันจะหมดนะท่านผู้ชมนะ หวานเจี๊ยบเหมือนเดิมจ้าฮาฟรู นี่โหติดพิษซะด้วย ย่อ
すっかり飼い犬だな。
ติดพิษซะด้วยอ่ะนี่โอ้โหโคตรโหด หวานเจี๊ยบเลยดิ ท่าแม่งโคตรแรงเมื่อกี้เนี่ย ท่าโคตรแรงคนดู ฮ่าเป็นไงล่ะ แต่ผมว่ามันน่าจะเนื้อเรื่อง skill แบบเคลียร์มอนดีอยู่นะ เข้าท่าเข้าท่า ตัวนี้ถือว่าใช้ได้ผมลืมไปอัพเวลมันนะผมไปอัพเวลมันก่อน ไหนวะอัพเวล
俺の名はサボ。
คิวเลอร์คิวเลอร์ นี่ต้องไปอัพเวลคิวเลอร์ด้วยนะ ไหว ไปลุยกันต่อ ได้อีกรอบหนึ่งนะคนดู นี่ คิวเลอร์โนตรึงลุยฮะ หวานเจี๊ยบนี่ โอ้โหโอ้โห skill โหท่าเนี่ยโคตรโหดคนดู หวานเจี๊ยบครับ โหดจัดจัดโหดจัดจัด yeah come on baby โอเคนะท่านผู้ชมก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเจ้าตัว คิลเลอร์โคตรตรึงโคตรอันตรายนะครับฝ่าย